จะมาลองใช้มีดร่องสุญญากาศเล่มนี้นะครับ อ่ามาลองหั่นมะนาวดู มะนาวนี้ถ้ามีดไม่คมจริงๆก็เปลือกมันจะหนาหน่อย มันก็จะหั่นไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้เพิ่งแกะมาใหม่ๆดูมาลองดูครับว่าคมแค่ไหน สุดยอดครับ ความคมไม่เป็นรองใครจริงๆกับแบรนด์ไรโน่ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโหน่ง RHINO จากร้าน RHINO Shop สองพันสิบห้า วันนี้เราจะมาทำการแนะนำสินค้าเช่นเคย แต่สินค้าที่เราจะแนะนำวันนี้จะเป็นสินค้ารุ่นไหนแบบไหน น่าสนใจแค่ไหน ติดตามในคลิปนี้ได้เลย มีตัวสินค้าอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นมีดทำอาหารนี่แหละ แต่ว่าเป็นสินค้าตัวพรีเมียมสุดๆเลย ซึ่งผลิตมาใหม่ แล้วก็รูปลักษณ์รูปแบบการออกแบบดีไซน์นี้ค่อนข้างจะหรูหรานะฮะหรูหรามากแล้วก็ดูดีดูแพง แต่ราคาไม่แพงนะครับ เล่มแรกอยากจะนำเสนอเลยแล้วกันครับ เข้าเรื่องง่ายๆ ไม่ต้องคุยกันยาว ก็คือตัวมีดตัวนี้ครับตัวมีดร่องสูญญากาศตัวนี้ เหมาะมากน่าใช้มาก ซึ่งด้านในจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อ ส่วนอีกหนึ่งเล่มนะครับ อีกหนึ่งเล่มก็จะเป็นมารุ่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นมีดลักษณะของมีดสับ แล้วว่ามีดปังตอนะฮะก็รูปลักษณ์สวยงามมาก ด้ามจับสวยงามมาก บอกเลยว่าคลาสสิกจริงๆสำหรับตัวด้ามผมในส่วนตัวแล้วชอบชอบเป็นพิเศษนะฮะขอบอกเลยว่าชอบเป็นพิเศษอ่ะไม่เป็นการลีลาเผื่อท่านใดไม่อาจรอคอย ผมขออนุญาตแกะเล่มนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กับตัวมีดพรีเมียมรุ่นนี้ ซึ่งด้านในบอกก่อนว่าเราแพ็กเกจมาอย่างดี แพ็กเกจมาใส่กล่องมาอย่างดีนะครับ แล้วพออ่าเราแกะดูจากด้านใน ด้านในก็จะออกมาเป็นซองพลาสติกแบบนี้นะฮะ แบบนี้สวยงามแบบนี้ครับ แพ็กเกจมาดีมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะฮะอ่าโอ้โหแกะยากเหมือนกันนะเนี่ยครับ พอแกะออกมาแล้วจะเห็นได้ว่า เราจะมีตัวพลาสติกคอยหุ้มตัวนี้นะครับ เพื่อป้องกันแกะออกมาดู เห็นไหมครับ สวยงามมาก ตัวนี้เราเรียกว่ามีดร่องสูญญากาศพรีเมียม นะฮะ ตัวมีดจะเป็นเนื้อสเตนเลสสตีล เป็นเนื้อสเตนเลสสตีลอย่างดีเลย นะฮะ รับรองว่ายี่ห้อไรโน่เราไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอน นะฮะ ส่วนตัวร่องมีดสังเกตชัดๆด้านในเห็นไหมครับ จะมีร่องสูญญากาศ ซึ่งดีไซน์ออกมาเพื่อการในการลดแรงเสียดทานในการที่เราจะทำการซอยหรือว่าหั่นอาหารทำให้ลดแรงเสียดทานเวลาใช้ ส่วนตัวด้ามนะครับ ดีไซน์เป็นด้ามยาวเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวมีด แต่ความพิเศษก็คือเราจะเขาจะดีไซน์ออกมาเนี่ยคือเอาด้ามไม้นะฮะประกบทั้งสองด้าน แล้วก็เป็นไม้แท้ด้วย คลาสสิกมาก ดีไซน์ตัวด้าม โค้งนิดนึงนะฮะ ส่วนด้านท้ายมีดตรงนี้ก็จะเป็นสเลดเหมือนกัน จะเป็นเนื้อด้วยกันหมดเลย นะฮะ แล้วเราก็ จับแล้วดูจะกระชับมือมาก น่าใช้ นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ถามว่าคมมากไหม การันตีว่าคมจริงๆ คมมาก คมถูกใจ ใครใช้ก็ต้องประทับใจอย่างแน่นอน นะฮะ มาดูเล่มต่อไป ขอวางก่อนฮะคม เล่มต่อไปก็จะเป็นตัวมีดสับแพ็กเกจสีเหมือนกันครับ ด้านในก็ แกะออกมานะฮะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย สวยงามอลังการงานสร้าง นะครับ ขอดูด้านในก่อน ฟบ อ่าก็จะมีตัวยึดนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสนามมีดสับทรงนี้ก็จะเป็นทรงปลายตัดทรงสี่เหลี่ยม นะฮะ ส่วนขนาดความกว้างยังไงแล้วผมจะลงไปท้ายคลิปแล้วกันครับ วัดให้ดูเป็นรูปภาพ นะฮะ แล้วก็จะลงเป็นตัวหนังสือขึ้นด้านล่าง เพื่อจะให้ ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมแล้วก็จะได้เห็นตัว ขนาดสินค้าแต่ละรุ่นด้วยนะครับ ซึ่งความหนาก็ สามมิลกว่า นะฮะ ตัวด้ามดีไซน์เหมือนกันนะฮะ ด้ามไม้ประกบสองด้านไม่มีรอยต่อโค้งเว้า เนื้อหนาความยาวตัวนี้ก็อยู่ที่เจ็ดนิ้วก็คือตัวใบมีด ถ้าวัดจากใบมีดมาเนี่ยเจ็ดนิ้ว นะครับ ส่วนตัวเมื่อกี้ก็ขนาดเจ็ดนิ้วเช่นเดียวกัน เมื่อกี้ลืมบอกนะก็เจ็ดนิ้วเหมือนกัน นะฮะ ตัวมีดก็จะเป็นตัวปลายคมตัด ไรโน่แบนสวยงามมากให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ดูกันใกล้ๆด้าม ดูกันใกล้ๆครับ ชัดเจน น้ำหนักพอดีมือครับ เหมาะในการที่จะสับหมูลาบหมูสับกระดูกซี่โครงหมูไก่ได้อย่างสบาย นะฮะ ซึ่งความคมนี้โอ้โห การันตีได้เลยว่าใครที่ได้ไปใช้งานรับรองจะติดใจ ผมชอบมากในการสาธิตกับกระดาษ เพราะมันเห็นได้ชัดดี นะ นะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งครับถ้าเป็นมีดล่อง คมจริงๆคม คมอย่างมากคมอย่างแรง ซึ่งถ้าเราอยากจะให้ มาทดสอบในการที่เราจะเอาไว้ หั่นผลไม้ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองหั่นให้ดู นะครับมาลองใช้มีดล่องสุญญากาศเล่มนี้นะครับ อ่ามาลองหั่นมะนาวดูมะนาวนี้ถ้ามีดไม่คมจริงๆก็เปลือกมันจะหนาหน่อยมันก็จะหั่นไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้เพิ่งแกะมาใหม่ๆดูมาลองดูครับว่าคมแค่ไหน สุดยอดครับ ความคมไม่เป็นรองใครจริงๆกับแบรนด์ไรโน่ ซึ่งท่านใดที่ มีความสนใจ อ่าอยากจะสั่งซื้อสินค้า ผมก็จะแนะนำราคาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับโปรโมชั่นสำหรับวันนี้สุดพิเศษ จากปกติมีดสับหนึ่งเล่มในราคาเพียง ห้าร้อยสิบ บาท มีดล่องสุญญากาศหนึ่งเล่มในราคาเพียง สามร้อย แปดสิบ บาท ซึ่งปกติเราซื้อสองเล่มจะอยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อวันนี้ สองเล่มคู่กันระหว่างมีดสับ พรีเมียมรุ่นนี้และก็มีดล่องสุญญากาศรุ่นนี้ จัดโปรโมชั่นพิเศษลดราคามอบให้เพียง ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นยังไม่พอทางร้านยังมีบริการจัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ฝากอุดหนุนกันเข้ามาเยอะๆนะครับกับทางร้าน RHINO SHOP เรายินดีให้บริการสินค้าดีราคาพิเศษมีมอบให้อยู่เรื่อยๆ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อวันนี้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวสินค้าไปเพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปใหม่ครั้งหน้าผมจะนำสินค้าตัวใดมารีวิวมาทำการแนะนำก็อย่าลืมติดตาม กดติดตามเพจ RHINO Shop และกดติดตามช่อง YouTube RHINO Shop ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ